วันนี้ผมมีพระดีนะครับมาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้ชมกันนะครับ แล้วก็เผื่อพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาพระดีๆนะครับไว้ใช้สักองค์หนึ่งนะครับนี่แนะนำนะครับ องค์นี้นะครับเป็น หลวงพ่อโตวัดวิหารทองนะครับ อันนี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบนะครับ โดยมีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับอ่าก็เป็นพระดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ พี่ๆที่กำลังมองหาพระดีๆแบบนี้นะครับ พระดีๆแบบนี้เนี่ยไว้ใช้สักหนึ่งองค์นะผมแนะนำเลยนะครับ นี่ได้หลวงหลวงปู่สุขปลุกเสกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ใหญ่เมืองชัยนาทเลยนะครับ แบบนี้มีราคาเช่าหากันหลักพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท สองพัน ไม่เกินนี้สำหรับพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้สวยมากนะครับ องค์นี้สวยมาก เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เนื้อหาองค์พระจะเป็นเนื้อตะกั่วเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยเลี่ยมเดิมมานะครับ เลี่ยมเจ้าของเดิมเนี่ยเลี่ยมใช้มานะครับ นี่ห่วงหักไปแล้วนะครับ ก็พี่ๆต้องเอาไป ให้ช่างเนี่ยเจียแล้วก็ แกะออกนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ถ้าเอาไฟแช็กลนหรือโดนความร้อนเนี่ย เนื้อพระเนี่ยอาจจะละลายหรือเปลี่ยนสีได้นะครับ ต้องเอาไปให้ร้านเขา เจียให้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยมีผดขึ้นเต็มเลยเห็นไหมครับนี่ นี่แทบจะเป็นพระกุแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ได้โดนอากาศเลย หน้าตาเด้งๆเลยนะนี่รูเจาะยังเดิมๆเลย ยังไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ปกติเดี๋ยวห่วงจะขายนะครับ ห่วงจะหายนะครับ ลิ้นพันกันแล้วนะครับ นี่ห่วงตรงนี้จะขาดไปนะครับ เพราะว่าผ่านการคล้องนะครับ แต่องค์นี้เนี่ยไม่ขาดยังอยู่เดิมๆเลยนะครับ นี่เพราะว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ เวลาเราคล้องหรือว่าให้เด็กๆคล้องเนี่ย ส่วนใหญ่ตรงนี้จะขาดไปนะครับ หูจะขาดไปนะนี่องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ ดูดิยันยังเด้งๆอยู่เลยนะครับนี่แบบนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ถ้าหากพี่ๆที่ชื่นชอบนะครับ พระสุดยอดเกจิคณาจารย์ปลุกเสกเนี่ยหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าปลุกเสกนะครับ แบบนี้เนี่ยน่าใช้มากปีสองสี่หกศูนย์พิมพ์เล็กแบบนี้นานๆจะเจอทีนะครับ แบบนี้นะครับพันกว่าบาท สองพัน นะครับ นี่แบบนี้เช่าได้นะครับ ถือว่าเป็นพระดีที่น่าใช้นะครับ ก็ได้มาหนึ่งองค์นะครับ นี่เผื่อพี่ๆจะชื่นชอบนะครับ ถ้าหากพี่ๆพบเจอนะครับ ไม่ต้องเช่าผมก็ได้นะครับ ถ้าหากพี่ๆพบเจอพระเครื่องแบบนี้นะครับ นี่หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับ จะบอกไว้ก่อนเลยนะครับ น่าใช้มากนะครับ นี่ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ